ศึกซีเกมส์ 2023 ที่จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 5-17 พฤษภาคมนี้ โดยมีประเทศกัมพูชาเป็นเจ้าภาพ ยังคงมีดราม่าออกมาอย่างต่อเนื่องแม้จะยังไม่เริ่มการแข่งขันก็ตาม โดยเมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมานายประชุมบุญเทียม รองผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทย ฝ่ายกีฬาเป็นเลิศและวิทยาศาสตร์การกีฬา เป็นประธานแถลงข่าว Meet the Press กีฬาซีเกมครั้งที่ 32 ซึ่งจัดขึ้นเพื่อประเมินความหวังของนักกีฬาไทยในศึกซีเกมครั้งนี้ โดยมีนายกสมาคมนักข่าวช่างภาพกีฬาแห่งประเทศไทย พร้อมด้วยผู้แทนจาก 4 สมาคมกีฬา ประกอบด้วยยูโด วูซู คริกเก็ต และจักรยานร่วมแถลงความพร้อม ด้านเรืออากาศตรีหญิงพัชรีพิชัยแพทย์ผู้ฝึกสอนยูโดทีมชาติไทยกล่าวว่าซีเกมครั้งนี้มีแข่ง 10 รุ่น เจ้าภาพส่งได้ทุกรุ่น ส่วนชาติอื่นๆส่งได้เพียง 7 รุ่น ขณะที่กัมพูชามีการโอนสัญชาตินักกีฬาจากยูเครนและญี่ปุ่นเข้ามาด้วย โดยไทยตั้งเป้าไว้ที่ 3 เหรียญทอง ล่าสุดวันนี้ 24 มีนาคม นายธนาชัยประสิทธิ์หัวหน้าคณะนักกีฬาไทย พร้อมด้วยนายสิริสารผล อุปนายกสมาคมนักข่าวช่างภาพกีฬาแห่งประเทศไทย ในงาน Meet the Press กีฬาซีเกมครั้งที่ 32 รอบที่ 3 เพื่อประเมินความหวังของนักกีฬาไทยในซีเกม โดยงานจัดขึ้นที่ชั้น 4 อาคารเฉลิมพระเกียรติ 7 รอบ พระชนมพรรษา การกีฬาแห่งประเทศไทย โดยมีผู้แทนจาก 8 สมาคมกีฬาร่วมแถลงความพร้อมโดยโค้ชออสเกียรติพงษ์รัชตะเกรียงไกรอุปนายกสมาคมวอลเลย์บอลเผยว่าซีเกมนั้นเป็นรายการที่สมาคมให้ความสำคัญ ในแง่ที่จะต้องแสดงความเป็นอันดับหนึ่งของภูมิภาคนี้เอาไว้ให้ได้ โดยเฉพาะในวอลเลย์บอลชายหาดปีนี้สำคัญมาก เพราะเป็นบันไดขั้นแรกสู่การ qualify ไปโอลิมปิกเกม ต้องเป็นแชมป์เท่านั้น จึงจะสามารถผ่านเข้าสู่รอบต่อไปส่วนวอลเลย์บอลในร่มนั้นเราก็ต้องป้องกันแชมป์ทีมหญิงให้ได้ ส่วนทีมชายเองก็อยากกลับมาเป็นเบอร์หนึ่งของอาเซียนอีกครั้ง โดยเราตั้งเป้าไว้ทั้งหมด 2 เหรียญทองจากทีมหญิง ทั้งในร่มและชายหาด ส่วนทีมชายก็อยากจะเข้าชิงให้ได้เช่นกันสำหรับเรื่องการเตรียมตัวมีการเตรียมทีมอย่างต่อเนื่อง ในปีนี้ทีมชายได้ปาร์คกีวอน ซึ่งเป็นโค้ชประสบการณ์สูงจากเกาหลีใต้ เคยเป็นโค้ชทีมชาติอิหร่านเข้ามาดูแลทีมชาติไทย ซึ่งจะทำให้ทีมพัฒนาขึ้นแน่นอน เช่นเดียวกับทีมชายหาด ที่ได้อาเดนาโค้ชชาวบราซิเลียนเข้ามาดูแล ด้านโค้ชด่วนดนัยศรีวัชระเมธากุล หัวหน้าฝึกสอนทีมหญิงกล่าวว่า นักกีฬาชุดนี้จะเป็นการผสมผสาน เน้นตัวในประเทศที่ได้เก็บตัวฝึกซ้อมร่วมกันเป็นหลัก แล้วเติมด้วยนักกีฬาที่เล่นอยู่ต่างประเทศในช่วงท้าย ซึ่งจบจากซีเกมจะมีเนชั่นลีกรออยู่ ก็จะเป็นการเตรียมทีมควบคู่กันไป ขณะที่นายกิติศักดิ์ชัยมงคลตระกูลเลขาธิการสมาคมกอล์ฟแห่งประเทศไทย เปิดเผยว่าเราตั้งความหวังกว่า 4 เหรียญทอง โดยฝ่ายชายนำโดยทีเครัชชานนท์ฉันทนานุวัฒน์ซึ่งเราส่งนักกีฬาไปฝึกซ้อมที่สนามกอล์ฟที่กัมพูชา และมีความคุ้นเคยเป็นอย่างดี ขณะที่นาวาอากาศเอกวิวัฒน์ขวัญสูงเนินผู้จัดการทีมเรือพายเผยว่า เรือพายชิง 13 เหรียญทอง ในจำนวนนี้เป็นเรือประเภทใหม่ที่เจ้าภาพคิดเอง 2 เหรียญ และเจ้าภาพกำหนดให้ประเทศที่เคยได้เหรียญทอง ส่งได้ 8 รายการ ความหวังของเราตั้งเป้าไว้ที่ 1 เหรียญทอง ด้านนายสหพลนาควานิชนายกสมาคมกีฬาหมากรุกเผยว่าเจ้าภาพจัดการแข่งขันหมากรุกกัมพูชา 7 เหรียญทอง ซึ่งกติกาคล้ายคลึงกับหมากรุกไทยเกือบ 90% เราตั้งความหวังที่ 4 เหรียญทอง และอาจจะได้มากกว่านี้ หากเจ้าภาพไม่จำกัดอายุนักกีฬาที่ต้องมีอายุ 18 ปีขึ้นไป ซึ่งนักกีฬาอันดับหนึ่งในการคัดตัวคือสโรชาเชื่อมสกุล อายุแค่ 14 ปี เราจึงต้องดันอันดับ 2 คือสิริการสุขปานเจริญ ที่อายุ 18 ปี 2 เดือน และสิรินบุตรสำราญอันดับ 3 ที่อายุผ่านเกณฑ์ขึ้นมาแทน ปิดท้ายกันที่นายวิสุทธ์ตั้งวาริธรนายกสมาคมมวยปล้ำเผยว่าการชิงชัย 18 เหรียญทองเราส่งนักกีฬา 15 รุ่น โดยจะเน้นที่รุ่นน้ำหนักเบาถึงกลางเนื่องจากเจ้าภาพโอนนักกีฬาอิหร่านมาลงแข่งขันเอาดื้อๆเราจึงตั้งความหวังไว้ที่ 1 เหรียญทอง เรียกว่าการแข่งขันซีเกมครั้งนี้เจ้าภาพอย่างกัมพูชาเก็บทุกเม็ดเหลี่ยมทุกดอกกันเลยจริงๆ คงต้องส่งกำลังใจให้ทัพนักกีฬาไทยกันแบบสุดพลัง เพราะไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่จะคว้าเหรียญทองกลับบ้าน
ไม่พลาดข่าวสำคัญระดับท็อปได้ง่ายๆ ทุกที่ทุกเวลากับแอปพลิเคชัน Top News รับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ แชทคุยหน้าไลฟ์ได้ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ทั้ง App Store และ Play Store